พากันกินแต่มะพร้าวหั่นน่ะซื่อพี่น้องไผคือกันทั้งเขาบ่เวียงก็กินก็ได้เช้าพุ่นนะก็มากินมะพร้าวเสียยา
เอาสาไปพูดได้ก็
นั่งบ่นั่งต่อกันบ่เอาสาดมาปูปูต่อกันได้อ่ะ
คือว่านั่งอิงกันต้นมะขามอยู่ให้ได้คือว่า
อ่ะ
จับดูก่อน
อึบนั่งเต็งของเต็งอ่าเออสาดน้อยเนาะ
ผู้พิการ
อย่ามันกับทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเพียงเนาะทางฝั่งลาวแล้วก็ทางฝั่งไทยอยู่ทางต่างประเทศนำเด้อแม่แม่ FC พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามเนาะเพียงเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ทางบ่าวเวียงเนาะเพียงเนาะอ่าทุกๆคลิปพี่น้องแต่ต้นจนจบแต่ต้นเสมอมาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอ่าแต่เฮือนประตูเพิ่นเนาะเพียงเนาะก็ขอมุกขอบใจทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องเนาะที่ว่าได้อุดหนุนติบข้าวพี่น้องเนาะติบข้าวช่วยประตูเพิ่นเนาะเพียงเนาะแล้วก็เฮาอ่าวัดแทกที่ดินตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกมาพี่น้องเนาะแล้วก็ตอนนี้ยังบ่ได้มีเงินมีหยังเข้ามาหรอกเพราะว่าอ่าเฮาสิมาเบิ่งว่าสิเฮ็ดแบบไรแล้วก็สิคำนวณเบิ่งเนาะเพียงเนาะว่าสิเฮ็ดแบบไรให้ประตูเพราะว่าทางความฝันของประตูเพิ่นนี่ตอนแรกนะเพิ่นเว้ากันกับเมียเพิ่นน่ะเพิ่นอยากเอาไปตั้งมุงไปซื้อพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่าบัดทีนี้เนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเลยให้เฮามาวัดแทกเบิ่งและสิลองเบิ่งเนาะว่าจะอ่าเฮ็ดบ่อนอยู่ให้เราใหม่เนาะนิรมิตให้เราใหม่ลางเทื่อมันอาจจะดีขึ้นบ่ให้เรานอนห้องน้ำพี่น้องเนาะจังใดก็เบิ่งชมนำกันพี่น้องเนาะแบบ FC เห็นแบบ FC ฮู้พี่น้องเนาะอ่าเรื่องราวในชีวิตพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่เวียงได้ออกมาแต่หันแม่ตู้เพิ่นบ่อยู่ <coughs> แม่ตู้เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเพิ่นไปเฮือนอ่าดีพี่ตายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาทางเฮือนอันเอื้อยหมุดกับผัวเราอยู่นี่พี่น้องเนาะก็มาอยู่นี่สองสามมื้อแล้วล่ะพี่น้องเนาะยังบ่ได้มีการอ่านู่นนั่นนี่อะไรพี่น้องเนาะในเมื่อทางพ่อตู้เพิ่นเนาะให้อภัยแต่ว่าต้องให้เฮ็ดให้สร้างบ่ให้มาอยู่ซื่อๆบ่ให้มาอยู่ละละพี่น้องเนาะให้มาเฮ็ดให้มาสร้างให้มาทำมาหากินพี่น้องเนาะมาอยู่ทางนี้แล้วก็ไรบ่ให้อ่านั่นให้เปลี่ยนให้แปลงตัวเองเนาะเพียงเนาะทุกคนก็ต้อง อ่าให้โอกาสกันเนาะพี่น้องเนาะไปมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเลยเนาะ ชุมเฮาก็มาหลายคนเบิดทีมงานพี่น้องเบิดก็มื้อหน้ามื้อในจังอันชื่อซีนชื่อหยังมารับสู่กันกินพี่น้องเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้าไว้อยู่ฟังเบิ่งพี่น้องเนาะ
แม่นบ่
อ่ะสบายดีเด้อทีมงานไปเมื่อยแล้วบ่
สบายดีตัดคลิปน้อยหนึงก่อนนั่งก่อน
ตัดคลิปบ่
โดยโดย
อืมตัดคลิปก่อนพี่น้องเนาะ เอาเอาเอา เมื่อเมื่อคืนนี้เพิ่นก็นอนนอนอยู่นี่เป็นคืนที่สองแล้วบ่ คืนที่สอง เพราะว่า อ่านี่แหละพี่น้องบ่ได้มีหลังคงหลังคา อ่าพอม้างลงมาแล้วเฮ็ดพีระมิดเป็นตัวน้อยเป็นกระต๊อบน้อยมายังหั้นนะพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดหยังแล้วก็ ถ้าว่า อ่า มีผู้รักผู้ใหญ่เบิ่งหรือว่าเพิ่นอยาก จะอ่าเพิ่มเติมหรือว่านู่นนั่นนี่ อ่า เราม้างลงนี่มันก็สิมีเป็นบางส่วนที่ใช้ได้ช่วยได้ใช้บ่ได้แล้วพี่น้อง มันอันผุไปแล้วนี่นะ อันผุไปแล้วแต่ว่า เราก็ต้องพังเบิ่งจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เบิ่งว่า อ่ามันสิ เป็นไปได้บ่เนาะ ถ้าว่าทางเขาไอ้หมดยังเพิ่นขอโอกาส ปรับเปลี่ยนตัวเองพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องปวกกินไปเลย นี่ นี่ปวกกินมาแล้ว อืม บ่ได้ได้อิหยังแล้ว อ๋อ หลังคานี่เพิ่นเอาเมื่อเฮ็ดเฮือนไผเนาะ เฮาถามทางประตูเพิ่นเนี่ยเพิ่นเอาเมื่อเฮ็ดเฮือนไผ เนี่ยพี่น้อง นี่คือบ่บ่ได้หยังแล้วตัวนี้ม้างลงมากระจุไผซื้อตัวนี้ มันเฮ็ดบ่ได้แล้ว มันแค่อ่ามีเป็นไม้ใบเส้นไม้ขาวทางเทิงหั่นน่ะซื่อพี่น้องเนาะ ที่ว่า จัง นั่น อืม กระล่างกระดิ่งนี่แปลนหมดแล้วบัดนี้เนาะทำความสะอาดหมดแล้วตารางบัดนี้เนาะ เออ กินหยังอะนะ ฮะ
กินส้มมะขาม
กินส้มมะขามสบายดีเด้อ
มันแดดฮ้อน
โดย อ่าเน็ตฮ้อนกินส้มมะขามกินข้าวแล้วบ่กินส้ม
ยัง
ยังอยู่ พากันกินแต่มะพร้าวหั่นน่ะซื่อ เออ พากันกินแต่มะพร้าวหั่นน่ะซื่อพี่น้องไผคือกันทั้งเขาบ่เวียงก็กินก็แต่เช้าพุ่นนะก็มากินมะพร้าว เสียยา
เอาสาดพูดได้ก็
นั่งบ่นั่งต่อกันบ่เอาสาดมาปูปูต่อกันได้อ่ะ
คือว่านั่งอิงกันต้นมะขามอยู่ให้ได้เออ
อ่ะ
จับดูก่อน
อึ๊บ นั่งเต็ง กองเต็งอ่า เอ สาดน้อยเนาะ
ผู้พิการ
คือมันนั่น
อย่ามัน
คือหมู
นั่งมืดบ่มันย้อนแสงบ่เขาไอ้มุดต้องนั่งอยู่ทางนั้นเนาะ
แม่น
ต้องนั่งอยู่เบื้องเทิงพุ ทางนี้มันสิแจ้งเลยนี่
ง่ายมุม
ง่ายมุมมาเบื้องนี้
อืมนั่นแหละเอาอันนั้นเจ้า
อ๋อบันไดง่ายไปข้างนั้นได้บัดนี้เนาะ
แม่
โอ้เมื่อวานนี้เขายังได้รอดขึ้นอยู่ฮะ
สิย้ายแต่มื้อวาน แต่สิย้ายแต่มื้อวานนี่พุ่น
อืม
เออคือแน่นะนี่อ้าวสบายดี
เนาะ เอามาเบิดกูคน
ภาพ
ถอนหายใจก่อนอ่า
เอ้ย นั่งเฮียงกัน ค่อยลอย
ฮะสำบายดี
หลายคน
โดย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 
ครับ
โอ้
ครับแจ้งเขา
เรือนหอเรือนหอของทาง เอื้อยหมดไอ้จอย
มาได้จังทายบอกกันไป เดือนหอแล้วนะ
เนาะสบายดีเด้อ
ยังเจ็บคออยู่บ่
อืม
คันเจ็บคออย่ากินส้มหลายๆได้มันสิเซาได้มันสิช่วย อ่าบรรเทา
กินส้มหลาย
เออ อ้ายใหญ่คนหนึ่งน่ะแล้วเป็นฝาแฝดกันบ่ไปหมดขออนุญาตถามที่อยู่ในเฮือนน่ะนี่คือกัน
คือคืออยากคือกัน
เออคือกันกับเพิ่น
คอยเบิ่งคิดว่าคนเดียวกันตะกี้อ้ายใหญ่บ่ผู้นั้นคือว่าแนวใด
บ่ อ้ายใหญ่ก็คือไอ้เอเนาะ
น้องผู้นี้อีกบ่คืออ้ายผู้นี้
อันนี้เป็นน้อง
อ๋อ
ผู้อยู่ในเฮือนน่ะผู้หนึ่งเด้
หักแต่ว่าเราบ่ค่อยเว้านำไผเนาะ
อ่า
คนละพ่อแต่แม่เดียวกัน
อ๋อผู้นั้นนะ
เออ
อันนั้นลูกติดของแม่ผู้เดียว
อ๋อ
อันนี้พ่อเดียวแม่เดียวกันกับ
เอ้าคือคือกันแท้ซะ
คือไอ้หมดแต่เป็นพ่อเดียวกัน
ติดแม่ก็เออคือ ของไอ้น้องกับเจ้าเนาะลูกติดแม่ก็ดี
อืม โดยโดย
แม่เดียวกันคนละพ่อจังซี่
อืม
ๆเอ้าเบะ
แบ่ไผแบ่ชุมเจ้าบ่แบ่อันเพื่อนป้านี่บ่
แบ่เอื้อย
แม่จะมากินมะขาม
อ๋อ ขามหวานได้ต้นนี้
อืม
ขามกลางได้ดอก หวานนี่กินอยู่หวาน
พันธุ์ใหญ่เลยแบะเนาะ อ่ะ พี่น้องเอ้ย ก็เป็นเทื่อที่สองเนาะมื้อนี้เราเข้ามาฮอด อ่าบ่อนเพิ่นอยู่เพิ่นเซาเถียงไร่เถียงนาก็แม่น เถียงนาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยสิว่าจั่งใดซะ
เฮือน
เฮือนบ่
ตะกี้เอาเฮือนเรานี่
เฮือนกกเฮือนเข้า
ไปเทื่อ
แต่กี้แต่ก่อน
คันข้อยเว้าว่าเฮือนร้างนี่สิร้ายอยู่บ่เว้ยหมด
แล้วเลือกจะเบิ่งมันก็คือห่างนะมันบ่มีผู้อยู่
เนาะ
อือ
คือร้างเนาะ
โยบ่ได้มีดังคงดังคาเนาะ ก็ห้างก็ นั่นแหละ
ก็ร้างหั้นแหละ
คือว่าเนี่ยสมมุติว่าม้างลงมาก็ได้ตัดชิ้นส่วนตัวใดมันปวกกินก็ตัดออก ไอ้โตนะบัดนี้นะ แต่ว่าไม้ขาว ยังไล่ไม้ขาวนี่เฮาเบิ่งมุงนี่ภายนี่ภายนั่นเพิ่นเอาออกนำแน่แล้วภายนะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดอ่าน้อยกว่าเก่าสมมุติว่าม้างลงเนาะ
อืม
สองห้องนะเนาะ ถึงบ่เวียงสองห้องได้น้องๆเคยสามเนาะ
อันนี้เว้าเพื่อหลายๆคนเนาะ
เพียงสาม
FC ผู้หลักผู้ใหญ่ซะ เพื่อหลายๆช่องคือกันเด้อ อ่าคือตอนนี้ซุมเจ้าสองคนนี่ ก็ว่าขอโทษเนาะต่อผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ FC ขอ อ่า ยอมเปลี่ยนยอมแปลงเนาะแล้วก็สิปรับโตแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ผ่านมาแบบว่าผิดพลาดสิ่งใดก็นะยังให้ FC ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นนี่ ให้อภัยเนาะ อ่า และ คือซุมเจ้านี่ก็ อ่าสิอยู่นำกันแล้วก็สู้ชนไปนำกันอีกหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ คืออย่างที่ฮู้หั้นแหละเนาะเฮาอยู่นำ บ้านนำเมืองนั่นนี่นะ อย่างที่เฮาก็เป็นเคยนั่นนี่พี่น้องเอ้ยมันก็ต้อง แบบว่าคนมันฮู้หลายเลยหั้นนะแบบมาอยู่ในบ้านมันฮู้หลายอยู่แล้วนอกจากเฮาสิอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากลางโคกกลางป่านั่นนี่นะบ่มีผู้ไปเสาะไปสนนำเฮา ต้องได้เฮ็ดตามฮีตตามคองบาดนี้
ว้าวแบ่ยากจนขาม
อ่าถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งมาชมเนาะ อยากช่วยเหลือหรือว่าส่งเสริมเขาเจ้านี่นะสนับสนุนเฮ็ดกระตูบกระต๊อบให้
สั่นบึก
อืมหรือว่าสิช่วยเหลือเรื่องสมทบซื้อจักร ตัดไม้ ไปลงเตานั่นนี่พอให้เพิ่นได้เงินอ่าก้อน แบบว่าเอามาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองหั้นนะ ก็ได้คือกันเด้อพี่น้องตาม กำลังศรัทธาของผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ถ้าเกิดสิช่วยแบบว่าเขาเฮ็ดตูบ เฮ็ดผามซ่อมแซมบ่อนอยู่บ่อนเซาให้มันหนาแน่นกว่านี้ ก็คือต้องได้ม้างตัวนี้ลงมา แล้วก็เอาเครื่องมันตัวใดสิใช้ได้เนาะบ่าวเวียงเนาะ เอามาเฮ็ดเนาะ
ฉันได้ไหมตกถือหัวกันเด้
อ่านี่แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อืมเอามาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยตัวใดเฮ็ดบ่ได้ก็ ก็สิไปเฮ็ด แนวใดก็แล้วเอาไปสุมไผบ่ผู้ไปจุเตาพู้นแหละผู้ จุเตา หั้นนะตัวมันใช้บ่ได้มันดอกมันหยังอะไรก็เด้ ก็คือแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาเว้าเนาะก็มี FC เพิ่นก็คอมเมนต์ไว้ว่า
นี่แบ่อยากมาขามมาข่อย
เพิ่นอยากสนับสนุนอยู่
คู่แห้งในแบ่นี่อยากกินน้ำมะขามมาข่อยมันในเฮ็ดบด
อืม คันว่าซุมเจ้าแบบว่ายอมเปลี่ยนยอมแปลงหั้นนะ บ่เป็นคือที่ผ่านมา
กินบ่มะขามบ่ดิ เอ้า
ได้เลยหมด แต่เฮาเบิ่งนี่ ตั้งแต่เพิ่นมานี่ที่เข้ามาหาสองมื้อนี่หมดนี่เราก็ เริ่มเป็นคนใหม่เลยได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นหมดคนเดิมเลยได้ หมดคนใหม่ แม่นบ่เบายัง
แม่น
<laughs> แบบแบบหมด
หลังจากเคยเว้านำกันน่ะแห้งแห้งเต็กเดียวนี่เฮาบ่อยากเว้าได้หมดเนาะ
อ่า หมดคนใหม่ได้เนาะ
<laughs> เจ็บคอกะ
อ่า
เว้าแหน่เด็กหน่อยเนาะ
แม่น เป็นหมดคนคนใหม่เพราะว่าคนเก่านี่สิเว้าหลายอ่าอ่าคนใหม่นี่บ่ค่อยเว้า
เบิ่งข่อยข่อยที่แด้นี่
<laughs>
แบบเรายอมเปลี่ยนยอมแปลงอีหลีนะเบิ่งนี่
อยาก
ยอมเปลี่ยนยอมแปลงอีหลี แม่นหยังล่ะบัดนี้
บ่หัววันอารมณ์ไพ่
อ่า
แม่เจ้าบอกอะไร
บ่ แม่เฒ่า
ใหญ่อะดิเนาะพันธุ์ใหญ่อะดิ
ผู้แห้งมาย่านมาขาวน้ำมือก่อนนี่มึงแน่
อืม จุเว่ไผ
แต่ว่า
อืม
เขาเจ้าก็
แม่เฮียบอส
บ่ได้มีอิหยังเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้แห้งขนาดเบิดกูโตเลย
ก็คืออย่างที่เห็นนั่นแหละว่าพ่อแม่ก็ งัวควายเพิ่นก็มีอยู่บ่เอ้ยมด
เสพแห้งอยู่เบิ่งนี่
พ่อแม่น่ะงัวควายเพิ่นมีอยู่บ่
ตัวแม่นะฮะ
แต่กี้ก็มี
เดี๋ยวนี้บ่เหลือหยังแล้วแม่นบ่
เพราะว่าขายเบิดแล้ว
อืม
ตรงนี้
ขายไปแล้วบ่มีหยังพี่น้อง
เอาง่ายๆคือเราเว้าหั้นแหละว่าหากิน หากลุ่มไผกลุ่มมันแหละถ้าลูกเต้ามีก็ลูกเต้ายืนแบบนี้นะ
อืม
ต่างคนต่างนั่น
มาอยู่แล้ว
อ้าวบ่าวเวียงมีหยังเพิ่มเติมก็เพิ่มเด้อข้อยไปกินน้ำก่อน
ไปกินน้ำบ่
กินน้ำก่อน
เบ้ เบ้กินบ้าง
กินน้ำก่อนเด้อบัด
ข้า นี่นี่นี่ มาขามไปเบ้ บ่มาขามแล้ว
มื้อใดอ้ายจ่อยจั่งสิได้อันอันม้างเถียงม้างหยังในเมื่อพ่อเฒ่าอนุญาตแล้ว
ว้า เสพแห้งหยับก็ ไม่เอานี่
อ๋อ
กินบ่นี่
สิทะทยอยม้างออกทีละน้อยก่อนเนาะ
มันนี่มันผัดข้านี่นะครับ
แม่น
พอมื้อนี้มีอันเฮือนดีเนาะม้างบ่ได้เนาะ
เล่นดีก็แม่นมันสิน
อืม
เสพแห้งพี่น้อง
ตับก็แม่น
กินดับ
อืม
ไปสินะ
ม้างมื้อนี้ดับเลยเลยได้
จะกินแล้วของเงา
ม้างออก
เฮ็ดมื้อดับ
คือม้างนี่ม้างออกบาดเดียวเลยบ่คือว่าแนวใด
นี่ก็ได้มั่งลงเบิดแหละ
ลงเบิดเลยเนาะเดี๋ยวจุมเจ้าสินอนใช้บ้าน
ให้ตุ่มให้ตุ่มอยู่
นอนดูดินบ่
อืมนอนไว้นั่นนั่นแหละ
โอ้
พอแล้วบัดไปไป
เคยนอนอยู่บ่นอนอยู่ดิน เคยอยู่บ่ ไป ไปตัดอ้อยตัดแอ้วนี่เคยนอนอยู่บ่ตามป่าอ้อยตามสวนอ้อยเคยบ่
ก็เคยอยู่นอนในป่าไว้
อ๋อ ใครอยู่ดอกยามนี่มันแม่นยามฝนเนาะ อยู่แถวนี้ก็มีแต่ห่มแต่หยังอยู่
เฮ้ย
นะ
ก็สิไปจ้ะ ไปจู้ไผเสียเตาเอ้าไปเตียหากะเมืองดิ
แล้วอัดจริงมันมันยาน้ำติด
อืม นะฮะ เฮ็ดเตาอาชีพเฮ็ดเตาพี่น้องเนาะ
แต่มันงอดับ
เตาอ้ายเอ้อน้องแบบนี้แหล้วสิได้สุก้อยแต่กี้ก็อยู่นาเอื้อยไสลาอยู่หน่วยนั้นหน่วยนี้ของผู้นี้หน่วยนี้ของผู้นั้น เฮ็ดเถื่อกับผู้หนึ่งไปเวียกก็ให้ผู้หนึ่งเบิ่งท่า อาศัยกันเอื้อยน้อง
ผมนัวมาหากันโอ้
ไปถามแล้วนะแม่ตั้งกล้องไว้แล้วผันมาเฉย
เนาะ
เออ
โอ้ไปเกลือแบ้ผู้บ่าวไผกะ
เบ้ยัก
อืม
ฉันคอยเข้าไปแบ้มันจะไปกวนโทรศัพท์ล่มไปแล้ว ที่ข่อยแห้งอย่างเงี้ย นามานามาเนี่ย
แม่นแล้ว
ไอ้เหี้ยยังไงน่ะทุก งามเขามาที่มันมาบ่มัน
เอ้ยหมดนี่เป็นสีเศร้าๆเนาะมีความหนักใจเรื่องใดเอ้ย
บ่สำบายนี่ก็โตเอ้ยเจ็บคอเป็นไข้ๆหนาว
โอ้ โอ้นอนเถียงใหม่บัดเฮ็ดให้เมียบ่สำบายซ้ำไอ้จอยนี่มุ้ยต่างหมอกบ่
มือมือมือมานอนมือแดงไล่กั้งอยู่บ่ผาตัง ไล่กั้งบ่
ๆบ่ได้ซัก
โอ้
นอนเต็นท์เอา
อืม นี่แหละพี่น้องเนาะมีแต่ว่า คือเฮาเว้าคือ FC ในเมื่อทุกคน ให้ที่ว่ามันผิดพลาดได้ ขอโอกาสได้ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่อ่า เพราะว่าในตอนนั้น
มือแพ้แล้วเนาะ
ตอนที่เราเว้านั่นบางเทื่อบางทีกับ FC ว่า เราคือขอไปแล้วโอกาสอ่าในตอนนั้นเว้าง่ายๆว่าเรายังอัน นั่นอยู่พี่น้องเนาะเรายังบ่ค่อยมีสติบัดนี้เราก็ปรับเปลี่ยนแล้วเรามา อ่า เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเอ้ยน้องเราก็บอกหลายคนแล้วบัดนี้นะ ทั้งพ่อจอยแล้วก็มีอ่า ไม้เด็ดว่าง่ายๆใช่เนาะพ่อจอยเนาะ
ตรงนี้ได้
อ่าไม้เด็ด ในบอกเมียบอกหยังเนี่ยแหละก็คือสี
อยู่บริเวณ
นั่นบัดนี้ เป็นครอบเป็นครัวในเมื่อมันเป็นกูเป็นคิงแล้วเฮาก็พากันสร้างกันซา เบิ่งแนวใดบ้านเมืองหมู่เฮ็ดแนวใดก็ แนวสิหาวิธีหาเงินหาคำนี่แหละ เบิ่ง แต่ว่า บ่เวียงยังอ่าคิดอยู่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่นี่สมมุติว่าเพิ่นสิ ปะสิปล่อยโลดนี่ก็ อ่าบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะบางเขตบางครอบครัวนี่คือว่าแฮงรุนแรงกว่านี้ก็คือยังอัน เพิ่นยังให้อภัยหั้นนะพี่น้อง เพราะว่ามันมันมีหลายเคสที่ผ่านมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าในเมื่อเฮาเฮาเฮ็ดผิดเฮายอมรับผิดเฮา แก้ไขปัญหาแต่ว่าเฮาก็บ่ให้อยู่เฉย อ่าสมมุติว่าสิท่าแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยนี่ก็ มันเป็นไปบ่ได้คือเคยเว้าหั้นแหละที่ผ่านมาเนาะ ที่ผ่านมาก็ อ่า
หนึ่งแปดสี่
เพิ่นสมมุติว่าเพิ่นเว้านี่ก็บ่ได้ว่าสิได้โลดได้เงินนำเพิ่นเนาะอย่างคือทางอัน บ่เวียงได้เข้าไป อ่าแทกดินแทกโลนให้ทางประตูลาวนี่แหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดให้เฮาแทกเฮาก็ต้องแทกให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเสนอมาเนาะเพียงเนาะ ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเห็น แต่ว่าในความคิดน่ะร่วมกันน่ะแบบว่าสิอยู่พี่เนาะอ่าลองเฮ็ดลองหาเบิ่งก่อนเนาะอ่าลองเฮ็ดลองหาลองเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพอมีวังเฮ็ดอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
มันกินแล้วนะ
อ่ากินนำกันได้ส่ำใดก็กินกันปันกันเอ้ยน้องอืม
บ้านทางลุ่มนี่ก็
จักใส่จักหลุมจักเทิง
<laughs>
บ้านนี้ทางลุ่ม บ้านเขาว่าแม่
อืมอืมอืมมีหยังสิเพิ่มเติมบ่นี่มีหยังก็ถามเพิ่นก็ถามในทีมงานเด้
มีแต่ว่าบอกเพิ่นแล้ว
เดี๋ยวเนาะ เพราะว่าเราก็อยู่นำกันเบิดอันนั้นเลยกับอยู่เฮือนพ่อเฮือนหยังเราเขาก็บ่จักความเว้าแหล้ว
แม่แล้ว
มีแต่ว่าให้เราสู้เบิ่งก่อนเนาะกับไปหมดจักอ่าตั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นสิพิจารณาเองพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ยังยังยังมีบ่ยังเชื่อว่ายังมีอยู่ดอกคนที่ว่าจะสงสารเฮา
มีมี
ให้อภัยเฮาเนาะ
อ่าให้อภัยเฮาอ่าบ่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่า
บ่โดนอาจจะว่าบ่ได้เนาะ
ก็มีหั้นแหละคะแนนว่าเราแบบ
อืม บางคอมเมนต์บางอย่างเพิ่นก็ยังมีอยู่เด้คอมเมนต์ที่สงสารเพราะว่าทางไอ้หมดเราก็นั่น
คอมเมนต์ด้านบวกเนาะคอมเมนต์ด้านบวกก็มี
แม่นด้านบวกก็อันนั้น คนเฮามันต้องมีสองอย่างสองสีอยู่ได้เนาะมีมืดและก็ลำขาวเนาะ
อืม
มันนั่นอยู่แล้วต้องให้อภัยกัน
แม่นบ่
แม่นแล้ว
บ่เวียงไอ้จ้อยแล้วก็
อืม เดี๋ยวเฮามาถ้าเฮามามื้อหน้ามื้อในสมมุติว่านั่นก็อาจจะได้เห็นเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังพี่น้องเห็นเราถ่ายถ่ายเราเฮ็ดเวียกเรามั่งเถียงมั่งหยังนี่สมมุติว่ามื้อนี้น่ะเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่ได้อยู่แล้วพี่น้องเนาะ
เถื่อเฮามาจับซอยเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะ
แม่น คำว่าสิให้เราไปให้ทานก็เตาถ่านอ้ายเราอัดเลย <laughs> ให้ช่วยกัน สมมุติว่าเจ้ายังบ่ได้เฮ็ดหยังก็มีแต่ว่าไปให้ช่วยเพิ่นให้ได้ก่อนเนาะอ่าให้ช่วยเฮ็ดเฮ็ดช่วยเฮ็ดหยังเพิ่นให้ได้ก่อน <coughs> ซ้ำเฮามีนั่นเด้อย่าเราแลพ่อตู้ก็ลางเทื่อเราอยู่ในโลกภายในเรา เราอยู่แต่ในเฮือนเราเราบ่ฮู้ได้ว่าลูกเต้าสิไปเอาไม้มาแต่ไสหาวิธีใดเฮ็ดอ่า
เราไปใช้บ่ได้แต่โดดแล้วเด้
แม่นเราไปใช้บ่ได้อันนั้นน่ะเราเว้าก็มีส่วนถูกแต่ว่าส่วนที่มันบ่ถูกก็มีแล้วก็เฮาผู้เป็นลูกนี่แนวใดเฮาสิแสวงหาการหาเงินว่าซั่นซะแนวใดเฮาสิบ่เป็นโทษเป็นหนี้
เราย่านลูกไปเอาไม้ผู้อื่นแล้วเป็นโทษนะ
อ่า แม่นแม่นแม่นอ่าความห่วงความห่วงใยของพ่อของแม่อันน่ะ
แม่นบอกบ่าวเวียง